สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขายซองสุ่มสกุชชี่ที่เหลือนะ ที่เหลือมีแค่นี้แล้วนะคะ เหลือแค่นิดเดียวเองนะ โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็หมายเลข1นะ เหลือเป็นหมายเลข1นะคะ ราคา50ก่อนจะเหลือเป็นหมายเลข1นะคะ เราไม่ได้ส่งแบบนี้นะ เราจะเอาไปถอดให้อีกรอบหนึ่งนะ จะใส่เป็นซองพัสดุไปให้นะ อันนี้เป็นหมายเลข1ค่ะ แล้วก็เหลือเป็นหมายเลข2ราคา50นะ หมายเลข4กับ4ไม่3กับ4ไม่มีเป็นหมายเลข5เลยนะ50 บาท แล้วก็หมายเลข6ค่ะ50 บาท หมายเลข8อะค่ะ50 บาท โอเค มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเลยนะคะ เป็นราคา100 บาทนะคะ จะเป็นหมายเลข12นะคะ เป็นหมายเลข12หมายเลข11หมดไปแล้ว ราคา100 บาทค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลข16นะคะ ราคา100 บาท เอ้ย ข้าม หมายเลข14นะคะ ราคา100 บาท ใหญ่ด้วยนะอันนี้ ก็16นะคะ16ราคา100 บาท แล้วก็17นะคะ17ราคา100 บาทนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็20นะคะ หมายเลขสุดท้ายค่ะ ราคา100 บาท ของก็ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่เลย ใครสนใจอันไหนนะคะ ก็ อุ้ยล้ม ใครสนใจอันไหนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อไว้ตรงใต้คลิปนะคะ